สวัสดีค่ะ สวัสดี ช่วงค่ำๆนะคะ ช่วงค่ำๆที่สวีเดนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มนะคะ เล็กพาทุกคนมาทำป่อเปี๊ยะค่ะ ป่อเปี๊ยะ ป่อเปี๊ยะของเล็กวันนี้ก็จะเป็นป่อเปี๊ยะไส้เอ่อ เป็นป่อเปี๊ยะผักนะคะ เป็นไส้ กะหล่ำปลีแล้วก็ แครอทนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ เป็นปอเปี๊ยะผักนะคะ แล้วก็ อีก อีกไส้หนึ่งก็จะเป็นไส้ เห็ดดำเนาะ เห็ดดำก็จะมีก็เล็กก็จะผสมแครอทลงไปด้วย แล้วก็กะหล่ำปลีด้วยนะคะ คือแบบว่าอยากลองอยากลองทำไส้อ่อ อยากลองทำไส้เห็ดดูไง เห็ดดำนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเล็กขออนุญาตแกะแผ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวพามาห่อนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนมาห่อป่อเปี๊ยะไส้เห็ดดำกันนะคะ มาค่ะทุกคนเรามาเริ่มห่อกัน เดี๋ยวเล็กจะจะห่ออ่าไส้ ไส้ ไส้เห็ดดำก่อน ไส้เห็ดดำเล็กก็จะผัดรวมไปกับแครอทแล้วก็กะหล่ำปลีเนาะ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม รสดี นะคะ ชิมแล้วอร่อยนะคะ เดี๋ยวเล็กจะห่อในส่วนของเห็ดก่อนนะคะ ไส้เห็ดก่อน เล็กจะทำปอเปี๊ยะส่วนใหญ่จะทำเป็นปอเปี๊ยะผักนะคะ ไม่ทำปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะเนื้อเนาะ ปอเปี๊ยะเนื้อสัตว์ไม่ไม่ไม่ทำนะ เพราะว่าที่นี่ หลายๆคนนะคะที่ที่เล็กเคยทำปอเปี๊ยะให้เขาชิมอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะชอบปอเปี๊ยะผักกัน นะคะ ทั้งแม่ย่าเอ่ยทั้ง หลายๆคนนะคะที่ที่เล็กเคยทำทำปอเปี๊ยะให้ให้เขาลองชิมอะไรอย่างเงี้ย เขาจะชอบปอเปี๊ยะผักกันมากกว่านะคะ มือละมือล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ปอเปี๊ยะเห็ด ดำเล็กเริ่มแล้วนะคะ เล็กจะ วันนี้นี่คือห่อเฉยๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาชิมกันนะคะว่า รสชาติปอเปี๊ยะเป็นยังไง นี่ หนึ่งตัวเสร็จเรียบร้อย ปอเปี๊ยะห่อไม่ยากนะคะห่อง่ายมาก เคยทำงานร้านไทยมาก่อน คือเราจะห่อ ทางร้านจะห่อปอเปี๊ยะเองค่ะ จะไม่ได้ซื้อนะคะจะไม่ได้ซื้อปอเปี๊ยะสำเร็จนะคะแต่ว่าทางร้านจะห่อเอง พวกเราก็จะเป็นลูกมือช่วยห่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำงานในครัว ทำงานหน้าร้านด้วยหลังร้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะห่อปอเปี๊ยะไปเสียบไก่สเปซไป ด้วยนะ เหมือนตัวมันน้อยจัง อุ๊ย ไม่อยาก ให้ไข่แดงมันแตก อาจจะต้องใส่ไส้เพิ่มค่ะตัวมันเล็กไปนิดนึง ป่อเปี๊ยะเป็นอาหารที่ชาวต่างชาตินะคนสวีเดนหรือว่าก็ชาวต่างชาติ ประเทศอื่นๆนะคะที่อาศัยอยู่ในสวีเดนเนี่ยเขาชอบมากชอบป่อเปี๊ยะ ชอบป่อเปี๊ยะชอบไก่สเปซอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนไทยเราเองก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเรียกว่า แต่ถ้าว่า เป็นนักท่องเที่ยวอะไรเขาคงชอบกันมากเลยเนาะ ป่อเปี๊ยะทอดกรอบๆนะ นี่ ตัวสวยมากเลย ก็ไม่แน่ใจนะคะเล็กไม่แน่ใจว่าจะได้สักกี่ตัวนะคะในส่วนของป่อเปี๊ยะไส้ ไส้เห็ดเล็กเนี่ย เดี๋ยวเล็กจะแบ่งไปให้เพื่อนชิมด้วยนะ แต่ว่าลุงลุงชิมได้ค่ะแต่ แต่ก็ต้องรอ เพราะว่าครั้งแรกเหมือนกันที่ที่ที่เล็กทำป่อเปี๊ยะเห็ดเนาะ ก็ ลุงอาชิมได้ แต่แม่ย่า ไม่กล้าให้แกชิมค่ะเพราะว่าแกเป็นคนที่เออ เขาเรียกว่าอะไรอะท้องแกแบบค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟอะเหมือนจะ แกจะกลัวแกปวดท้องเดี๋ยวกลัวแกปวดท้องค่ะ นี่ แล้วก็เพื่อนคนเอ่อเพื่อนคนเพื่อนคนที่เพื่อนที่ทำงานอีกคนนึงเป็นคนต่างชาติเหมือนกันค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปให้เขาชิมคนเดิมนั่นแหละค่ะคนเดิมที่ที่ชอบชอบให้เล็กทำป่อเปี๊ยะให้ เดี๋ยวจะไปฝากเขาอีก เขาน่าจะชอบนะ เขาเป็นคนกินเห็ดด้วยค่ะปีที่แล้วก็ไปเก็บเห็ดด้วยกัน เห็ดดำเห็ดเหลือง บางคนเขาใส่ไอ้นี่ด้วยนะทุกคนอะไรนะ หอมหัวใหญ่อะแต่เล็กไม่ได้ใส่ เนาะถ้าเกิดใส่หอมหัวใหญ่คงหวานมากเลย ป่อเปี๊ยะเห็ดเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาชิมกันเนาะว่ารสชาติป่อเปี๊ยะเล็กจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็แค่ห่อ นะคะห่อเขาสามารถเก็บใส่ตู้เย็นไว้ก่อนได้ไง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาชิมกันนะคะว่า ป่อเปี๊ยะเห็ดเล็กจะเป็นยังไง พรุ่งนี้ทำงานอีกตามเคย พรุ่งนี้ทำงานบ่ายค่ะก็ เอ่อ ทำงานบ่ายสองเลิกสามทุ่มครึ่งค่ะพรุ่งนี้นะคะแล้วก็วันอังคารก็ ทำเจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็นวันพุธพฤหัสหยุดนะคะ แล้วก็ทำศุกร์เสาร์อาทิตย์ เป็นวัฏจักร ก็เดี๋ยวต้นเดือนหน้าวันที่หนึ่งนะคะก็จะเริ่มเริ่มลงเริ่มเรียนแล้วนะ ทำงานแปดสิบเอ่อทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรียน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานก็ แต่เราแต่เราก็ต้องไปโรงเรียนอีกนะคะเราก็ต้องมีเวลาไปเรียนด้วยนะคะ วันอังคารกับวันพฤหัสเราต้องไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย ถึงเราไม่ได้ไม่ได้ไปทำงานเราก็ต้องไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องนั่งอ่านหนังสือต้อง อาจจะมีเวลาทำคลิปน้อยลงนะคะจะต้องแบบเคร่ง เคร่งกับเรื่องของการเรียนมากขึ้นด้วยเนาะเพราะว่าภาษาที่นี่ค่อนข้างยาก แล้ว เล็กก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งด้วยอ่ะไม่ค่อยเก่งเรื่องของภาษา คือเป็นคนหัวไม่ดีอ่ะเป็นคนที่เรียนไม่เก่งอ่ะหัวไม่ดี หัวช้ามากแล้วความจำก็แบบไม่ค่อยดีอะค่ะ เพราะว่า ยังไงเรียนเนี่ยมันจะต้องมีคำศัพท์ใหม่ๆอะไรเข้ามาอีกเรื่อยๆแล้ว ก็อาจจะทำให้เราแบบว่าเออเรียนยากยากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ห่างหายไปจากการเรียนมานานพอสมควรแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเดี๋ยวดูก่อนเนาะว่ายังไง ว่าจะต้องแบ่งเวลายังไงอะค่ะต้องเริ่มเรียนสักคละสักสัก อาทิตย์สองอาทิตย์อะค่ะน่าจะน่าน่าจะเริ่มรู้เนาะ ก็เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องกังวล เรื่องของการเรียน แต่ก็มีน้องคนไทยนะคะเรียนด้วยเนาะเรียนด้วยกันแล้วก็มีพี่คนไทยที่ทำงานอีกคนนึงก็เรียนด้วยกันค่ะแต่ว่าเขานำหน้าไปก่อนแล้วนะคะแต่ว่าเรียนกลับไปตามหลังเขา พี่คนไทยที่อยู่กลุ่มเดียวกันเนี่ยค่ะเป็นแบบ เขาไม่ยอมแบบไม่ยอมถอยอะสู้ เขาลงเรียนลงเรียนก่อนเล็กเมื่อปีปีที่แล้วอะลงก่อนเล็ก แต่เขาก็ยังสู้ต่อแต่เล็กถอย <laughs> เล็กถอยก็ไม่ไหว คือทำงานทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้องแบ่งเวลาเรียนอะ ไปเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตอนนั้นนะเพราะว่าเขายังไม่ได้มีแบ่งเวลาให้ห้าสิบห้าสิบ พี่เขาแบบสู้ไม่ถอยเลยแต่เล็กถอยไม่ไหว ตอนนี้พี่เขาเหลืออีกแค่สามวิชาเขาก็จบแล้วนะคะ เล็กก็แบบเออ ต้องมาเรียนตามหลังก็โอเคไม่เป็นไร แต่ว่าก็มีน้องอีกคนนึงก็เรียนแต่น้องเขาก็ไม่ได้ทำงานนะคะน้องเขายังไม่ได้ทำงาน เขาเขามาอยู่ทีหลังแล้วก็ เรียน ตอนนี้ก็เรียน เรียนอย่างเดียว ก็ยังมีแบบเออยัง น้องๆรุ่นใหม่ๆเขาก็แบบว่าเก่งแซงหน้าเล็กไปหมดแล้วอะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะที่นี่ ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติอะไรที่น้องๆที่มาทีหลังจะแซงหน้าคนที่อยู่ก่อนมันก็เป็นเรื่องปกติ ใครขยันหมั่นเพียรใคร มีความพยายามก็นำหน้าไปก็ไม่ได้เป็นไรนะ เราก็ไม่ได้ถือว่าใครมาก่อนเราจะต้องอยู่ข้างหน้าอะไรไม่ใช่ ใครขยันก็ไปเลยค่ะ ขยันแล้วก็เก่งก็เอยดีดีใจด้วยแล้วก็แบบเออ ส่งเสริมน้องๆเขาอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นเพื่อนเล็กอีกคนหนึ่งอ่ะที่เรียนเป็นพยาบาลค่ะนั่นก็แบบมุ่งมั่นมาก เรียนพยาบาลทุกคนไม่ใช่ง่ายๆนะคะเรียนพยาบาลที่เนี่ยในจะภาษาอีกแล้วความยากของอาชีพอีกอะไรอย่างเงี้ย คือแบบสุดยอดอะนับถือมากๆนับถือจริงๆเก่งมากๆแล้วตอนนี้น้องเขาก็น้องมะลิอะค่ะ ตอนนี้น้องก็แบบทำงานไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ อืม ทั้งลูกอีกทั้งงานอีกทั้งเรียนอีก ตอนที่เขาเรียนอะทั้งลูกเขางานบ้าน ต้องขับรถไปเรียน ต้องขับรถไปไปเรียน ประมาณห้าสิบกิโล ทุกวัน เอ๊ะไม่ไม่ทุกวันเกือบเกือบทุกวันอะเออแถมยังต้องขับรถไปส่งลูกตอนเช้าไปที่เอ่อ ไปเนอร์เซอรี่ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นนะตอนนั้นนะ แล้วก็ ตอนเย็นต้องกลับมาดูแลรับลูกดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ย งานบ้านอีก คือแบบว่าคนที่ ที่มีภาระแบบเนี้ยแล้วเรียนจบอะแล้วเรียนจบ ถึงขนาดพยาบาลหรืออาชีพอะไรก็แล้วแต่ เล็กแบบว่านับถือความหมั่นเพียรความพยายามของเขามากๆเลย คือ มันก็ ไม่ว่าอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเรามีความเพียรพยายามนะ มีความมุ่งมั่นอ่ะ มันก็เป็นมันก็จบ มันก็เป็น มันก็มันก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองหวังไง อืม แต่ว่า <laughs> เล็กก็แบบหวังเออหวังว่าตัวเองจะจะจบอะเนี่ย ที่จะโรงเรียนเนี่ย เพราะว่า drop ไปปีนึงแล้วมันมันมัน มันไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังแบบหวังให้ตัวเองแบบมีความพยายามมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ลุงก็คอยช่วยนะ ลุงก็คอยช่วยเหลือนะ แต่ว่าบางทีแบบว่า สมองเราไม่ไหวความขยันของเรามีน้อยไปอะไรเงี้ย ต้องหมั่นเพียรให้มากขึ้นนะคะ เขาบอกว่าความหวัง ถ้าไม่มีความเพียร ก็จะก็จะเป็นไปได้แค่ความสิ้นหวัง เออ ความหวังถ้าไม่มีความเพียรก็จะเป็นไปได้แค่ความสิ้นหวัง เออจริง เราต้องเพียรนะต้องพยายามนะ บอกตัวเองเสมอเลยว่าต้องเพียรต้องพยายามนะต้องขยันนะอะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นมันไม่ได้ในสิ่งที่หวังนะ ซึ่งแบบโอ้ คือเกิดมาก็เป็นเป็นคนที่แบบไม่ค่อยขยันเท่าไหร่ <laughs> ขยันน้อยอะไรอย่างเงี้ย ต้องขยันให้มากขึ้น ทุกคนต้องขยันให้มากขึ้น ต้องมีความเพียรพยายามให้มากขึ้น ทุกสิ่งอย่างก็จะเป็นไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีความเพียรเนาะ อืม เดี๋ยวเล็กก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะในเรื่องของการเรียนว่าเป็นยังไงบ้าง พอจะไปไหวไหม แต่ในเมื่อเรา เราตัดสินใจแล้วมันก็ต้องสู้อ่ะ ทุกคนมันจะต้องสู้อ่ะ คือคนอื่นเขายังสู้ได้อ่ะ มันเราก็จะต้องสู้สู้สู้ สู้ให้ได้อ่ะ ในสิ่งที่เรา เราหวังอ่ะ เราหวังว่าอยากจะเรียนจบอ่ะ ถ้าเกิดเรียนจบไปใช่ไหมเราก็จะได้ในส่วนของ เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ เราก็มีความมั่นคงในอาชีพการงานอยู่แล้วแหละ เพราะเรามีวุฒิการศึกษานะคะ แถมถ้าเกิดว่าเราเบื่องานด้านนี้ เราก็ไปทำงานตามโรงพยาบาลทำงานตามอนามัย หรือไม่ก็ทำงานตาม หน่วย โรงพยาบาล สถาน อะไรนั่นหน่วยฉุกเฉินของโรงพยาบาลได้อะไรอย่างเงี้ย คือมันสามารถสามารถแยกออกไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับ กับหลายๆอย่างอ่ะ คือไม่จำเป็นต้องทำด้านนี้ตรงนี้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือ หรือเราจะต่อไปทางพยาบาล ถ้าเกิดเรามีความพยายามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ต้องเรียนเพิ่มขึ้นอีกอะแต่แต่คราวนี้ว่าเรามีมีพื้นฐานในของเรื่องของการใช้ศัพท์ใช้อะไรมาแล้วเนี่ย มันอาจจะเรียนได้ไม่ยากมากอะไรอย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าปอเปี๊ยะผักอ่าปอเปี๊ยะเห็ดเล็กได้กี่ตัวนะ อันนี้เสร็จแล้วปอเปี๊ยะเห็ด เห็ด นี่ปอเปี๊ยะเห็ด เรียบร้อยปอเปี๊ยะเห็ดเล็กได้อยู่ประมาณกี่ตัวเอ่ย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบตัวพอดีทุกคน ปอเปี๊ยะเห็ดได้ยี่สิบตัว สวยงามมากเลย สวยเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาชิมกันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาชิมกัน เดี๋ยวเล็กขออนุญาตห่อปอเปี๊ยะในส่วนของวุ้นเส้นก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมปอเปี๊ยะกันในวันพรุ่งนี้เนาะ ยังไงตอนนี้เล็กคงขอลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มาชิมปอเปี๊ยะกันนะคะ ในส่วนของปอทั้งปอเปี๊ยะผักแล้วก็ปอเปี๊ยะวุ้นเอ่อปอเปี๊ยะเห็ดแล้วก็ปอเปี๊ยะ วุ้นเส้นเนาะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราทอดเสร็จแล้วเราก็มากินอาหารกลางวันด้วยกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาชิมปอเปี๊ยะกันค่ะ หลังจากได้ดูการทำปอเปี๊ยะไปบ้างแล้วนะคะ มาชิมปอเปี๊ยะกันกับเล็ก ปอเปี๊ยะเล็กวันนี้ก็จะเป็นปอเปี๊ยะไข่ทุกคน คือแบบว่าเมื่อวานน่ะไส้มันหมดไง แล้วก็เลยผัดไข่ ผัดไข่แล้วก็ เติมคนอร์ไปนิดนึงรสดีไปนิดนึง แล้วก็ เอาเอาไข่มาห่อ เพราะว่าแผ่นเขาเหลือไง แล้วนี่เป็นเห็ดค่ะ อันนี้เป็นเห็ดนะคะ เป็นเห็ดดำนั่นเอง เป็นครั้งแรกที่เล็กทำปอเปี๊ยะเห็ดดำ มาค่ะมา มา กินข้าวกลางวันด้วยกันกับเล็กนะคะ มื้อนี้ของเล็กเป็นมื้อกลางวันนะคะ แต่ที่บ้านเราคงจะเป็นมื้อเย็นหรือไม่ก็มื้อค่ำไปแล้วเนาะ น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้ม sweet chili sauce นะคะ โต๊ะรกเหมือนเดิมค่ะ โต๊ะรกเหมือนเดิม มาชิม มาชิมปอเปี๊ยะเห็ดกัน ขออนุญาตใช้มือเลย เดี๋ยวเล็กก็จะไปทำงานตอน ประมาณบ่ายโมงกว่าๆเดี๋ยวจะเอาปอเปี๊ยะไปให้เพื่อนด้วยเนาะ ขับรถผ่านบ้านเขาก่อนก่อนไปทำงาน แล้วก็จะเอาปอเปี๊ยะที่ทำอะไปให้เขาชิม อันนี้เป็นปอเปี๊ยะเห็ดทุกคน อ้าวไม่ใช่อ่ะ แล้วปอเปี๊ยะเห็ดเล็กอันไหนอ่ะ หวังว่านี้จะเป็นเห็ดนะ อ่า อันนี้เห็ด อันนี้เห็ดค่ะทุกคน ครั้งแรกนะที่ชิมเห็ด ที่กินป่อเปี๊ยะเห็ด มีกลิ่นเห็ดนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งทุกคน คือเขาได้รสชาติของเห็ดไง ของเห็ดดำเขามีกลิ่นเป็นเห็ดอ่ะ เออ ใช้ได้ค่ะ อร่อย อันนี้เป็นไส้เห็ดนะ ถามว่า อร่อยไหมเอามาผัดเอามาทำไส้ป่อเปี๊ยะ เรียกว่าไส้ไส้ผักปกติอร่อยกว่าไส้เห็ดนะ ก็พอกินได้แต่ว่าไม่ถึงกับแบบ อร่อยมากอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ก็ถือว่ากินได้นะคะ ก็โอเค ในส่วนของป่อเปี๊ยะไส้เห็ดดำ คะแนน ให้ความอร่อยอยู่ที่ หกคะแนน ยังแบบไม่ค่อยแบบว้าวอะไรเท่าไหร่ <coughs> เล็กก็ใส่เค็มนะใส่เค็มปกติ ใส่พริกไทยเข้าไปด้วยแต่ว่า แต่ว่าเนื้อสัมผัสเขาอะมันจะ เหมือนมันจะไม่ค่อยเข้ากับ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 ป่อเปี๊ยะเท่าไหร่ เพราะเห็ดเขามีความความเหนียว เวลากัดเข้าไปเนี่ย เห็ดเขายังแบบมันมันมันเหมือนแบบมัน มันไม่ได้ขาดชุบลงไปเลยอ่ะเออปกติป่อเปี๊ยะมันก็จะกรอบๆไปเลยอ่ะ อืม แล้วแต่คนชอบเนาะ จะเอาไปให้เพื่อนชิมเดี๋ยวลองดูซิเพื่อนจะว่ายังไง <laughs> เพื่อนคนสวีเดนนะคะที่ทำงาน
Mm.
เห็ด ชิมเห็ดให้ดูอีกทีหนึ่ง <laughs> เห็ดดำ อันนี้เอิงเลยเหรอ
Nej.
ชิมเห็ดให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็โอเคอ่ะถ้าเกิดว่ากินแบบกินโดยไม่ต้องจิ้มอ่ะอร่อยก็ก็โอเคอ่ะ เนี่ย เห็ดมันกัดไม่ขาดนะ Snart färdigt.
เห็ดเขาก็จะเหนียวเหนียวนิดๆ <coughs> ก็อร่อย ใช้ได้อะ ไปแล้วค่ะทุกคนไปแล้ว เดี๋ยวเล็กต้องไปทำงานเนาะเดี๋ยวลุงก็จะ กินข้าวต่อ <coughs> นั่งตรงนี้ <coughs> ต่อจากเล็กนะคะ บางทีเราไม่ได้กินข้าวพร้อมกันนะคะ ลุงก็เพิ่งวิ่งกลับมาอาบน้ำกว่าจะเสร็จแล้วก็เล็กก็ ต้องรีบไปทำงานต้องกินข้าวก่อนแล้วก็ต้องรีบไปทำงาน คลิปนี้เล็กคงขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ Vänta lite darling <laughs> ขอบคุณทุกๆการติดตามแล้วก็ ยังไงก็กด ติดตามกด subscribe ให้เล็กด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เล็กนิดหนึ่งเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> ลุงก็กดกด